สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนทางบ้าน เอฟ ซี และท่านผู้ชม เอ่อฝากความคิดฮอดคิดถึง หา เอฟ ซี เด้อและอันพี่น้องท่านผู้ชมเนาะครับเนาะมื้อนี้ลุงยงก็มากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวกับเอ่อปิ้งเขียดพี่น้องปิ้งเขียดอีโมพี่น้อง ปิ้งเขียดอีโมเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกเอ่อ เบาเอ่อต่ำกับเบาต้นเพิ่นไปไต่เนาะลุงยงเลยเอาน้องเพิ่นมา มาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งเขียด หอมๆพี่น้องมากินน้ำกันสุขสุขคนมากินน้ำกันเด้อ มา เกี๊ยวพริกดิบพี่น้องเกี๊ยวอันบักพริกดิบอันขั่วพี่น้อง มาทำการเสียเวลา ยาวเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ ขัดกันเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งเขียดเอา บังพี่น้อง ปิ้งเขียดอีโม่ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย เขียดอีโม่กำลังไข่เนาะพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้ครับพี่น้องใส่ขีปิ้งเนาะ ปิ้งแบบโบราณเนาะพี่น้องท่านผู้ชม พี่น้อง เขียดอีโม่ อ๋อกินข้าวแรงพี่น้องกินข้าวแรง อืม กินอาหารนันบ้านพี่น้อง ปิ้งสดเด้อพี่น้องท่านผู้ชม เขียดหมูปิ้งสด ไฟอ่อน หอมพี่น้อง ปิ้งเขียดหมูนี่ขึ้นฮอดต้นเป็นเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปหน้า ไปหน้าก็เลยเนาะ จับเขียดหมู มาปิ้งเนาะพี่น้องมาปิ้ง ใส่ห่อเขากินไปโรงเรียน เริ่มเล็กหน่อยปสองปสามพี่น้อง แตะก่อนเขียดหมูหลาย เต้นลงอ่ะ ขังแท้พี่น้อง กินหมูสมัยก่อนกินหมูตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกบเป็นเขียดนี่หลายพี่น้อง โดนกินถึง เขาตีมือพี่น้องเอ้ย เขาอ้อนหลายจนเป็นตังพี่น้อง หนึ่งโดน ครับพี่น้องเอ้ย เที่ยงพี่น้อง เขียด ลูกย่องมัน มักยังนัวเนาะพี่น้อง มักเขียดอีโม นัวดีพี่น้องท่านผู้ชม แต่ก่อนเขียดอีโมเนาะพี่น้อง ลูกย่องไรงวดได้คุ้ยนี่ไปส่งอัน พอตะเสามันเอาไปไถหน้า ยังไปนำทางเนาะ ผ่านดอนพี่น้อง ผ่านดอน เป็นเขียดมันกบพี่น้องเออ เต้นโคบโคบเขาป้าใหม่พี่น้อง กินเขาป้าใหม่โอ้ย จะมันหลายผักพี่น้องเอ้ย นี่ธรรมชาติแบบว่าเก่ากะ บ่มีอะไรพี่น้องบ่มีเห็นหรอก เจียวครับพี่น้อง เจียวพริกขั่วพี่น้อง พริกดิบ ลูกมะขั่ว เขียดอีโมนให้ปิ้งกับอ้อมนะพี่น้อง อ้อมเขียด เขาเตียนมือ เขาเตียนมือพี่น้องผู้ชม เขาก็ห่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปิ้งเขียดเนาะพี่น้องท่านผู้ชม
ตลาดไปแล้ว
โอ้
ถามเตี้ยกูดีเลยวะ
น้อง ปิ้งใส่หีบเนาะพี่น้อง
ไปเมียบ่
ปิ้งแบบเอ่อ สมัยเก่าสมัยโบราณเนาะพี่น้องตอนช่วงเป็นเด็กน้อยก็ ปิ้งใส่หีบจังซี่ล่ะ ปิ้งเอ่อ ใส่ห่อข้าวไปโรงเรียน
เขาก็เด็กไปเมีย
พี่น้อง อยู่ป สองปสามพี่น้อง สองปสาม
คนของได้หลายเนาะ บ่มีว่ามัน บ่มีว่ามัน ใช่ตัวเด็กกิน
กินคำไรเสียบเพราะนั้นพี่น้องเอ้ยปิ้งเขียด
โอ้ยังย่างวะ โอ้ยว่า
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปฏิว่าไหมปฏิเราเนี่ย
เขียดหมูเขียดอีหมูเนาะพี่น้อง
อย่าว่าเถอะพี่ อย่าว่า
ลุงว่าเขียดอีหมูเนี่ย ที่ปิ้งแซ่บกว่ากบเด้อพี่น้อง กบมันก็อยากจืดจังหน่อย เดี๋ยวอีหมูเนี่ย ที่แซ่บนัวพี่น้องปิ้ง หอม
ไอ้ก็เตี้ยกูกูเว้ย เอ้ยมัวตัวกูเดี๋ยวเรียนรู้ของเนี่ยต้องพับกินกูเว้ยอยู่ ถ้าบอกเติ้ลกูมีมึงมัวกินตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย น้องกินเขาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
กูเดี๋ยวเกมได้ มีเกมมา ไอ้เกม
ยังบ่ได้กินบ่หลายดอกพี่น้อง กินพ่อมาบอกพ่อพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเรียก คำหนึ่งแล้วเอาคำหนึ่งพี่น้อง อืมเอาเอ้ยขอตีนมือ เอ่อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอยุบสมัยนะพี่น้องเนาะ กินพ่อปากมุข้อพี่น้องขอแรงกระปิ่งเขียดแซ่บทุกคำพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ ขอยุบสมัยกับคลิปหน้าติดตาม คลิปของลุงยงได้เด้อครับพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี่ก็ลุงยงก็สิขอลาพี่น้องเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ